ครับ มื้อนี้
เฮ็ดหยังก่อนนี่
ป่นปลา ป่นอันอึ่งครับ
ป่นอึ่ง อึ่งอันนี้คืออึ่งปิ้ง ปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้ว
อึ่งย่าง
ย่าง
เอามาป่น มันสิแซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฝีมือทิดยักษ์
น่ากินวะ แซ่บๆ นี่
เอาแซ่บๆ เด้อ ได้กินของแซ่บจังซี่ คิดฮอดเขาบ่
ฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ ก็ต้องทำใจเด้อ
ก็ทำใจแล้ว
แนวเขามีผู้ใหม่คือเขาเมือบ้าน
มีผู้ใหม่แล้ว
เขามีผู้ใหม่แล้ว โอ้ แต่ได้ตัวเนาะ ไอ้ทิดยักษ์เอ้ย มีผู้สาวผู้ใดเขาก็ถิ่มไปหมด ซ่างมันเถาะ
ก็ซ่าง
บุญเฮาทำร่วมกันมา มันได้ส่ำนั้น ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เออ หาแนวกินแซ่บๆ
แต่ก็คนอยู่ข้างบ้านงามคืองาม ก็ต้องให้แฟนเขาดิ
โอ้ย ยังไปมีอยู่ข้างบ้าน เมือบ้านสองมื้อ กลับมาแล้ว สุกหรือยังลูก
สุกแล้วครับ
สุกแล้วเอาไปกินเลยครับ แม่ไปไหนแม่
แม่อยู่นู่นไปกินอยู่
เหรอ แม่กินอะไร
แม่กินมะหมี่ครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องพูดนะ เราจะแกล้งแม่นะ ไป ไป ไปดูแม่ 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 แม่ทำอะไร แม่ทำอะไร
ไม่ครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ว่าจริง
เอ้ย เอ้ย
กินบ่มีมื้อเดียวแล้วเด้อ
เอ้ย
ฟ้าขนลุกหยาบ
ยามคืนคือซาวหาแต่งูแท้ซั่นน่ะ ทำเป็นย้าน
โอ้ เดี๋ยวนะ เบิ่งไปว่างูนี่นะฮักของตัวเจ้าซ้ำเด้อ เกิดมันขวเมีย
ว้า
คนน่ะนาง
กินข้าวกินข้าว
เนาะ มันเล่นฝันไล่เอง
เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ ทิดยักษ์อีกก่อน
หายอยู่นะ
เห็นให้ซิมซิซิมซิอยู่ ทำใจเด้อทิด เดี๋ยวพี่น้อง FC เพิ่นเขาตนอยู่ดอก เดี๋ยวก็มีผู้ใหม่มา โลกนี้มันบ่มีผู้เดียวดอก
แต่ว่ามันจะมาปีนี้หรือปีหน้าติ
อืม
กำลังหาซอกให้อยู่ โอ้ป่นกบมันก็จะแซ่บแท้ ป่นอึ่งอึ่งย่างครับพี่น้องผู้ใดเคยได้กินบ่อึ่งย่าง อึ่งอะมาป่นบัดนี้ต้มย่าง
ว่า เราจะฉีดหน้าแม่วันสงกรานต์ไหม
อืม
เราน่ะเจ๊แม่ครั้งที่สองครั้งแล้วนะ แล้วแกล้งแม่ต่อไหม
ครับ
แกล้งแม่อีก
เดี๋ยวใจเย็น เนี่ย หอมคัก
มาชิมกัน อืมแซ่บ ป้าแซ่บใช่ปะ เผ็ด
ซุมนี่ก็เอาไว้ถ้าป่นใหม่เด้อทิศ
อืมแซ่บ ฝีมือบ่ค่อยตกเลยทีเดียว
ป่นใส่แมงดาบางเด้เนาะ
ใช้มันดาแบบ ตอนนี้กินก้อนมันน่ะซื้อมากลับทีหลังเอา
อืม
กินน้ำก้น
แล้วพอพาแม่บัด ขยับขึ้นไปนู่นลูกไป
ครับผม
ไปอยู่นู่น
เดี๋ยว
พอแล้ว
เราจะบอก
มันมีอยู่ครับแบบ
เอา มื้อนี้
ได้ตา
ผู้ใดได้ตนไอ้ทิดยักษ์
เอาขามา
มื้อนี้ เป็นโสด 100% แล้ว
มีซอส ครับ
เดี๋ยวมันก็มีมาใหม่ดอกคือเห็ดน่ะมันต้องเกิดมาเรื่อยๆ เอาพริกมากินกับทิศ
ลวกมัน
เผ็ดๆ
เอาผัก
นี่
ฟองมากินกับผักใส่ เอาเลย อันเนอะ
มันเก็บมาตะวัน
บู ก็แซ่บเถอะ
มันหลายมันเก็บบ่เบิดก็มี
ว่า ลืมโทรไปบอกมันเก็บบักเขือคืนไว้เอามาอีก
เอาใส่จานใส่จาน กินกับกัน
ลวกคือบ่
เฮ้ยลวกทำไมกินดิบๆเนี่ยกินกับ
บ่
เจ้า
ลองกินไหมลูก
ครับ
ลองจ้ำเลยครับ
ยังไม่ได้ใส่ปากเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ย สดๆ เก็บมา
สดๆ โอ้ บ้านทิดยักษ์
ตำหุ่งแซ่บ
ตำแม่ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอฟซี ผู้ใดมาส่งให้กำลังแรงใจ ผู้ตามหาทิดยักษ์กลับมาแล้ว แต่ว่าเมียไปอาลาดแล้ว ไปอาลาดไอ้คาดบ่ถึง ไอ้บ่คิดเบิ่ง
มันเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่ละ
โอ้
เป็นของขวัญ เป็นของขวัญ ก็จะให้สาฟ้า สาฟ้าหนีก่อน
เฮ้ย ทิดยักษ์เลยได้โบนัสผู้เดียว
ได้ผู้เดียว
เอาไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย